การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ระบาดของโควิด -19 อยู่นี้ค่ะเราได้เห็นหลายภาคส่วนออกมาช่วยเหลือคนไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้อย่างล่าสุดค่ะปตท.เดินหน้าโครงการลมหายใจเดียวกันต่อยอดลมหายใจเศรษฐกิจสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในโครงการชุมชนยิ้มได้และรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่ล้นตลาดในเครือข่ายเพื่อแจกให้กับประชาชนที่มา รับการฉีดวัคซีนในหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่เชิงรุกและส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นกำลังใจในการร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จากสถานการณ์โควิด -19 ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ถือเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้กับโควิด -19 รัฐบาลจึงได้ประกาศให้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงประสานพลังจัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนเคลื่อนที่เชิงรุกในพื้นที่คลัสเตอร์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยมีบริษัทปตท.จำกัดมหาชนทำหน้าที่คอยสนับสนุน เสริมสร้างพลังกายพลังใจให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเล็งเห็นความเสียสละในการทำหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่ทำงานอย่างหนักในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชน จึงสนับสนุนสินค้าจากโครงการชุมชนยิ้มได้ ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต่างๆ ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด นอกจากนี้ปตท.ยังเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร จึงรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่ล้นตลาดในเครือข่ายโครงการชุมชนยิ้มได้ ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกัน ได้แก่การสนับสนุนผลไม้ล้นตลาด โดยรับซื้อมะม่วงมหาชนกจากจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 3,050 กิโลกรัม รับซื้อเงาะจากจังหวัดระยองจำนวน 7,000 กิโลกรัม เพื่อมอบให้ประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนในหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่เชิงรุก ได้แก่ ชุมชนดินแดง คลองเตย หลักสี่ และป้อมปราบศัตรูพ่าย และยังรับซื้อข้าวสารจากวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศอีกกว่า 9,700 กิโลกรัม นำมามอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพื่อช่วยต่อลมหายใจของประชาชน บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร และต่อลมหายใจเศรษฐกิจของประเทศปตท.ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันโดยเร็วที่สุด และพร้อมเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน